สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นอธิบายนะครับในเรื่องของการฝากงานเลขานะครับ version2นะครับเวอร์ชันปรับปรุงนะครับ วัตถุประสงค์นะครับคือการที่ให้เลขานะครับได้โฟกัสกับงานนะครับให้ยาวนานที่สุดนะครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับในเรื่องของการลำดับความสำคัญของงานนะครับ แน่นอนนะครับการโฟกัสของงานนะครับขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับ แต่การที่เราจะช่วยเขาหลุดโฟกัสนะครับให้น้อยที่สุดนะครับ มันขึ้นอยู่กับทีมงานของเราทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับทุกคนนะครับเวลาติดต่อเลขานะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ช่องทางหลักๆ คือการโทรศัพท์ถามนะครับ หรือไม่ก็ LINE นะครับ แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะครับจะใช้ LINE มากกว่านะครับ LINE นะครับเราควรใช้นะครับ แต่ไม่ได้ใช้ทุกขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราควรใช้คือสอบถามเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับคำถามที่เราอยากจะถามนะครับ หรือหาหนทางการแก้ปัญหา เช่นนะครับ เรามีดำเนินการของลูกค้ามานะครับ เราก็จะถามเลขาว่าเอ๊ะดำเนินการอย่างนี้เราควรแก้ไขยังไงนะครับ จนถึงข้อสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของตามความคืบหน้านะครับ เช่นเราได้ดำเนินการมาแล้วนะครับ แล้วก็เราให้เลขาช่วยแล้วนะครับ เราอาจจะถามเลขาว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราช่วยไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ นั่นคือเราควรใช้ LINE นะครับในการสื่อสารนะครับ ปัญหาและอุปสรรคที่พบนะครับ เนื่องจากอย่างที่ทราบนะครับ ทีมงานเรามีหลายคนนะครับผม และ 1 คนนะครับก็มีหลายงานด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ภาพนี้กันครับ เห็นไหมครับ LINE นะครับผมมี message ที่ค้างไว้นะครับ 8,000 message นะครับ เห็นอันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของ LINE คืออะไรครับ อ่านแล้วอ่านเลยนะครับผมไม่สามารถมาเขียนว่า unread ได้นะครับผม แล้วก็การเรียบเรียงบางทีก็คุยไปแชทไปนะครับ แทรกเนื้อหาที่ 1 ก็ไปแทรกเนื้อหาที่ 2 แล้วกลับมาคุยเนื้อหาที่ 1 ใหม่เป็นต้นนะครับ ผลคืออะไรครับทำให้มีการหลุดโฟกัสได้ง่ายนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับ เราจะแก้ไขปัญหานี้นะครับ โดยการใช้ email นะครับ ในการสรุปข้อมูลต่างๆนะครับ หลังจากที่สอบถามข้อมูลเบื้องต้นจากทางเลขาแล้วนะครับ เราก็จะพิมพ์ข้อมูลต่างๆนะครับ สรุปเป็น email นะครับ ส่งให้เลขานะครับ แล้วก็เพื่อจะลำดับติดตามงานอีกทีหนึ่งนะครับผม ข้อดีของการใช้ email ครับ พฤติกรรมการใช้ email นะครับของผู้ใช้ส่วนใหญ่นะครับ มีคนผู้ส่งแล้วก็ผู้รับถูกไหมครับ ผู้ส่งแน่นอนนะครับ เราจะไม่พิมพ์เหมือน LINE นะครับ ส่วนใหญ่นะครับมนุษย์พิมพ์ email นะครับ เหมือนพิมพ์จดหมายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หัวข้อสวัสดีนะครับ ผู้รับเลยนะครับผม แล้วก็เราต้องการทำอะไรนะครับ แล้วก็เรียบเรียงเลยข้อ 1 ข้อ 1 คืออะไร ข้อ 2 คืออะไร ข้อ 3 คืออะไร นี่คือส่วนใหญ่คือพฤติกรรมของการส่ง email นะครับ ส่วนผู้รับนะครับก็จะกำหนดได้นะครับเวลาอ่านแล้วนะครับกำหนดได้ว่าจะเป็น read หรือ unread นะครับ เพื่อจะได้กลับมาดูทีหลังว่าอันไหนนะครับที่ยังไม่ได้ทำนั่นเองนะครับ ซึ่งสรุปง่ายๆคือ email นะครับสะดวกในการจัดการนะครับในเรื่องของการ to do list แล้วกันว่าเราจะทำหรืออันนี้เราจะทำณวันนี้หรือทำณพรุ่งนี้นะครับหรือว่าทำณเวลาไหนในอนาคตนั่นเองนะครับ อันนี้ผมขอแชร์ประสบการณ์นะครับวิธีการเขียนหัวข้อ email ฝากงานเลขาครับ email นะครับก็จะมีเรื่องของเราจะส่งให้กับผู้รับนะครับผมแล้วก็หัวข้อนะครับผมแล้วก็เนื้อหาในเมลถูกไหมครับอันนี้คือหัวข้อนะครับในการส่ง email นะครับสังเกตได้ทางดูจากภาพนะครับผมจะเขียนเลยว่าหัวข้ออะไรนะครับผมอันนี้เราเขียนว่าเช่นนะครับผมวันนี้เราต้องการทำอะไรนะครับแล้วก็ใส่วันที่และเวลาที่เราต้องการนะครับผมดูจากภาพนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างอธิบายครับ ตัวอย่างนะครับในการเขียนนะครับ email นะครับเช่นนะครับตัวอย่างที่1ครับผมเขียนว่าส่งกรมธรรม์นะครับให้คุณจุดๆทางไปรษณีย์นะครับผมวันนี้ผมบอกว่าผมต้องการนะครับให้ส่งนะครับไม่เกินนะครับวันศุกร์ผมเขียนว่า Friday เห็นไหมครับถ้าเกิดว่า เป็นเวลาที่เราต้องการบอกนะผมจะเห็นเป็นภาษาอังกฤษเพื่อจะให้เลขาให้เห็นชัดว่าระหว่างหัวข้อนะครับกับเวลาที่ต้องการนะครับผมก็คือเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเขาจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวอย่างที่2นะครับตรวจสอบเอกสารจุดๆตามภาพก่อนยื่นบริษัทด้วยนะครับเช่นนะครับลูกค้ามีการเคลมนะครับผมแล้วก็ลูกค้านะครับส่งเอกสารมานะครับผมก็จะ เซฟไฟล์พวกนี้นะครับใน LINE นะครับแล้วก็ส่งให้เลขาเพื่อที่จะให้เลขาพิจารณาถึงว่าเอ๊ะมีการลืมเขียนข้อมูลหรือว่ามีข้อความอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับแล้วก็ผมเขียน semicolon นะครับว่า today นะครับอันนี้นะครับช่วยตอบวันนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้านะครับจะไปหาลูกค้าวันนี้แล้วหรือว่าไปหาลูกค้าพรุ่งนี้นะครับให้เลขาดูเรื่องของเอกสารอีกทีหนึ่งเป็นต้นนะครับ สุดท้ายนะครับผมเขียนว่าเครื่องหมายสีแดงไหมครับด่วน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 นะครับอันนี้นะครับลูกค้ากำลังออกจากโรงพยาบาลนะครับช่วยตามเรื่องของเคลมให้หน่อยนะครับภายในวันบ่าย2 โมงนี้นะครับอันนี้คือเขียนเวลาเลยว่าเราต้องการวันไหนนะครับอันนี้ต้องการเร่งด่วนนะครับอาจจะโทรตามบอกเลขาก่อนนะครับเพื่อให้เลขาโทรตามนะครับเพื่อให้เลขาดูนะครับผมแล้วก็ส่ง email ด้วยนะครับการลืมนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตดีกว่าอย่าเรียกว่าลืมบางทีเลขาจะแบบวางสายเสร็จนะครับมีอีกสายหนึ่งแทรกเข้ามาพอดีนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเลขาจะจำมีทั้งหมด3สายแล้วกันอาจจะผิดโอกาสมีการผิดพลาดหรือว่ามีโอกาสลืมได้นั่นเองนะครับ ก็สรุปนะครับผมในการฝากงานเลขานะครับเราจะช่วยยังไงก็ได้นะครับให้เลขานะครับหลุดโฟกัสจากงานนะครับให้น้อยที่สุดแล้วก็ลำดับความสำคัญนะครับผมเราใช้อยู่2เครื่องมือด้วยกันนะครับเครื่องมือที่1นะครับคือ LINE นะครับในการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า fact finding นะครับในการสรุปแล้วก็สอบถามว่าเราควรจะทำยังไงนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ส่ง email ให้กับเลขานะครับผมโดยมีหัวข้อนะครับวิธีการเขียนหัวข้อตามที่บอกนะครับเนื้อหาความต้องการนะหัวข้อแบบสรุปนะครับผมแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่เราต้องการนะครับช่วงวันไหนที่เราต้องการก็เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็หรือเวลานะครับเราก็ระบุเวลาไปเลยนะครับเราจะได้เลขาจะได้จัดลำดับความสำคัญได้นะครับผมก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับช่วยคนนะครับวางแผนการเงินสำเร็จนะครับแล้วก็ตัวเองก็วางแผนการเงินสำเร็จด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ